2 4 10 ของเท่าไหร่ สี่ไม้บ่
มีแต่ของเป็นตาแซ่บเนาะ
เอาประจำ จะไม่ขายให้นี่ เอามาลงเฟซ
ซุ้มของพัฒนาชุม ขายดีคัก ขายจิกก็บ่ทันเนาะ ขายดีคัก
หมดเลยทั้งหมด
วัน กม. ของอำเภอวังหิน บูธของ
นะครับ
ตำบลบุสูง
บ้านเข้มแข็ง ตำบลเข้มแข็งนะครับ เป็น
โดยท่านกำนันบุญเพ็ง
แล้วก็เป็นหมู่บ้าน
ดวนใหญ่
หมู่บ้านที่ทำเป็นพ่อนะครับ เราจะได้
ของมาหมด
ก็ร่วมกันประมาณนี้รายละ 20,000
ตำบลวังหิน
แผนพัฒนา
บูธของตำบลวังหิน
พัฒนาตำบลนะครับ อันนี้ทุกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ไปลงแผนตำบล ตำบลก็ส่งให้อำเภอก็ส่งต่อที่จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อจะลงประมาณ รายได้นะครับ ถ้าขึ้นล้านนี่เสียแล้ว
ตำบลวังหิน ตำบลศรีสำราญ
เอา บ้านในโซ่แล้วเพื่ออยู่ อันนี้อีหยังดี เอาไป โอ้ เอาไป เอาไปเก็บเลย ก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด 17,181 ไร่นะครับ แล้วก็มีประชากร 4,200 กว่าคนนะครับ แล้วแยกเป็น
ตำบลศรีสำราญ
มีวิสาหกิจทั้งหมดประมาณ 30 กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งก็จะเป็นที่ไฟฟ้านะครับ ของหมู่ที่ 3 นะครับ แล้วก็หมู่คนและต้นน้ำนะครับ หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 7 นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่นะครับ ก็คือขายเมื่ออำเภอเคลื่อนที่นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำผลิตภัณฑ์เลยไม่ได้เอามาโชว์ ก็จะเป็นพวกไก่ พวกลวก พวกตะกร้านะครับ
ตำบลบ่อแก้ว
โอ้ยทุกมือนี่ก็โอ้ยขึ้นละสามละ ลูกเดียว
อันเครื่องงานเรื่องขึ้นหลบใต้หลบ
หนักเลย
วันคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับวันที่ 9 มีนาคม 2566 นะครับ ได้
ตำบล
นำเสนอนะครับเกี่ยวกับงานของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับคือการทำแผน
ตำบลดวนใหญ่ตำบล
พัฒนาชุมชนนะครับมีแผนตำบล
แก้ว
นะครับแผนการทำแผนของชุมชนแต่ละหมู่นะครับทั้ง19 หมู่แผนของตำบลด้วยนะครับแล้วก็มีวาระการประชุมนะครับของคณะกรรมการ
ตำบลสว่าง
หวานเลย ขายหวาน ก็ดูที่นะครับ ผมก็จะ
จัดตะกร้าเลย
นั่นเลยค่ะ
ของบุคคล
เดี๋ยวนี้มันน่ะนี่มันไม่ได้
บอกครับชาวบ้านทุกคนหน้า หอยครับผม เออหอยมีตลอดครับ ผักไหมมีตลอดครับ
ตำบลธาตุวันกม
เจ๊ตังบอกกำลัง โดยเฉพาะนี่จะเข้ามาก้อนหมู่บ้านเนี่ยมันเรื่องของอาหารกินไม่เอา รับกันอยู่ใช้ลูกไม่เราก็ได้เห็นไหม
ตำบลดวนใหญ่ จัดบูธ วันกม สวยงามมากเลย
ไหนล่ะ ไม่ใช่ยังใจมันเห็น เอาอย่างก่อน แกหมูก่อน พอมาของหมูหมูเดี๋ยวนะ มาขายทั้งไงพี่ มาขายทั้งใน
เอาละร้อยค่ะ
วัน กม. บูธ จัดบูธของตำบลโพนยาง นำโดยท่านสุริยะ สำเภา กำนันตำบลโพนยาง มีผัก ตะไคร้ มีสะระแหน่ มีเปปเปอร์มินต์
แต่ก่อนอย่างสะระแหน่มา
เปปเปอร์มินต์
นี่บ่
ครับ สวัสดีครับ
เรียนขายอยู่บ่นี่
บ่ครับ
เนี่ย เอาไว้หยัง
เอามาให้ซื่อๆ
บ่ อันไปขายอยู่บ้านอยู่ ตัดขายนำแน่ แล้วก็
บ่แม่น
จ่งไว้เป็นฮั้วนำแน่
เฮ็ดจังซี่แหม่นี่
เออ ถ้าสีจะงามกว่านี้อีก นี่บาร์เบอร์มินต์ งามแฮง ก็สะระแหน่
นึกว่าจะเอามาขาย
ถามคำถามเดียวกันกับหมู่บ้านนั่นแหละ วัคซีนโควิดนอกสถานที่ ฉีดวัคซีน เชิงรุก